เรากลับมาเจ็ดล้านต่อฮะแล้วก็ไม่ได้ใครอื่นอีกทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดนี่เห็นใจนะคนเคยรู้จักกันแต่เคยเจอทนายตั้มรู้สึกหลายเดือนแล้วมั้งทนายตั้มจำได้เขามาอัดรายการอาจารย์ยิ่งศักดิ์ปรากฏว่ายังยังเป็นห่วงบอกทนายตั้มระวังตัวบ้างนะคือก็เข้าใจว่าทนายตั้มเนี่ยพูดกันแบบบ้านๆโจทย์แกเยอะคุณผู้ชมฮะแล้วแกก็แบบเปิดแบบ ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ จนกระทั่งครั้งนี้ไปชนกับคุณสนธิลิ้มทองกุลคุณสนธิก็ผัวขึ้นมาแบบ หลายคนเนี่ยเชื่อไหมอันนี้คุณผู้ชมไม่เชื่อลองไปเปิด Facebook ของทนายตั้มก็ได้ปกติผมก็ติดตามข่าวจากทนายตั้มเวลาเราเห็นทนายตั้มลงอะไรเนี่ยจะมี เอฟ ซี เนี่ยลงไปเชียร์เชียร์เชียร์เชื่อไหมวันนี้เปิด Facebook ทนายตั้มเดี๋ยวจะหาว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้เข้า Facebook ทนายตั้มเนี่ยเอาเปิดภาพทนายตั้มในรายการอาจารย์ยิ่งศักดิ์ขึ้นมาประกอบหน่อยสิเอาเปิดขึ้นมาเลย นี่ฮะเพราะวันนี้พอเข้าไปใน Facebook ทนายตั้มคุณผู้ชมฮะ คือจากแต่ก่อนเนี่ยก็จะมี เอฟ ซี เนี่ยเขามาเชียร์ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยนะฮะ พอวันนี้เข้าไปดูนี่มีบางคนบอกว่าอ่านคอมเมนต์จากเพจต่างๆทำไมไม่เชื่อถือทนายตั้มเห็นไหมฮะมีบางคนถามเรื่องเจ็ดสิบเอ็ดล้านว่ายังไงบ้างเหรอ มีบางคนบอกตอนจะกินฉี่จะไลฟ์สดไปด้วยไหมอันนี้ตามเพจนะคนที่มาคอมเมนต์เพราะล่าสุดเนี่ยอันนี้ต้องบอกทนายตั้มเนี่ยเขาเอาคลิปลิงก์ของรายการลุยชนข่าวไปลงคือก็ต้องยอมรับเรื่องข่าวนี้เจ็ดล้านแล้วนะไหนลองเปิดโพสต์ของทนายตั้มขึ้นมาคู่ประกอบกันหน่อยคือทนายตั้มเนี่ยยืนยันว่าไอ้เรื่องกรณีเกี่ยวกับการไปเรียกเงินบอสพอเนี่ยมันไม่มีเพราะว่าในรายการเนี่ยที่เขามาคุยกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยคุณผู้ชมฮะณตอนนั้นเนี่ยทนายตั้มบอกเบื้องหลังก็อัดเอาไว้ได้ว่าอยู่ๆเหมือนกับทางด้านคนของบอสพอเนี่ยหรือบอสพอเนี่ยแหละเป็นคนโทรเข้ามาวันนี้ทนายตั้มเลยเขียนในเฟซว่ายังไงไอ้เนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นในผังตรงไหนมุมนี้ข้างบนอ่าว่ายังไง
ครับ ใช่ฮะก็คือมีการ ก็คือมีการลงเอาไว้บอกว่าคลิปลับบอสพอโทรหาทนายตั้มบังเอิญช่องแปดอัดไว้ได้เตือนทนายบอสพอเป็นทนายผู้ต้องหาอย่าใส่ร้ายคนไปทั่วขาดความน่าเชื่อถือสถานการณ์ผู้ต้องหายิ่งแย่ตัวเองก็จะโดนคดีหมิ่นประมาทไปด้วยแล้วก็แฮชแท็กช่องแปดฮะ
นี่ครับอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเล่าทุกมุมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะขณะเดียวกันวันนี้พอเราเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้น ในฐานะคนเคยรู้จักเราก็อยากฟังทนายตั้มก่อนว่าทนายตั้มจะอธิบายกับสังคมยังไงเจ็ดสิบเอ็ดล้านร้อยล้านรถเบนซ์คฤหาสน์ฝรั่งเศสอันนั้นกระบี่หนึ่งนะส่วนเรื่องบอสพอก็สำคัญคือบิ๊กเกรียนเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นเพจที่เขาตรงไปตรงมาอันนี้ต้องชื่นชมบิ๊กเกรียนจริงล่าสุดคราวนี้เรื่องเจ็ดล้านบิ๊กเกียนลงเต็มๆเลยฮะเปิดบิ๊กเกียนหน่อยไทม์ไลน์บิ๊กเกียนลงบอกว่าบอสพอโดนเรียกครั้งแรกห้าล้านแล้วตัวเลขขยับไปเป็นเจ็ดล้าน เป็น exclusive ของบิ๊กเกรียนเขานะฮะได้ภาพหรือยังเอ่ยไหน อืม คุณผู้ชมฮะไม่ใช่ภาพนี้ครับ ภาพที่บิ๊กเกียนเขาลงเอาไว้นี่ภาพนี้ฮะ แล้วไทม์ไลน์ของบิ๊กเกียนเพจซึ่งตีแผ่สังคมแล้วก็เกาะติดแบบชนิดที่ว่า อย่าอย่าผิดนะถ้าผิดนี่มีตายเหมือนกันนะถ้าบิ๊กเกียนเขาติดขึ้นมาเนี่ย
อืม
ล่าสุดบิ๊กเกียนลงตัวนี้ฮะ
ครับ
ขอบคุณข้อมูลจากบิ๊กเกียนด้วยนะครับคุณผู้ชมเข้าไปอ่านเพิ่มเติมในเพจของบิ๊กเกียนได้เลยไปกดติดตามกดถูกใจเขาด้วย อันนี้ไออ่านดิมันคืออะไรเรื่องนี้
คือเขา เขาบอกว่า
อันนี้สำคัญ
มันเป็นแชทแชทหนึ่งที่ถูกหลุดออกมาจากกลุ่มทนายโดยเขาเขียนข้างบนเห็นไหมใช้ชื่อกลุ่มว่ากลุ่มทนายคนดังและข้างล่างบิ๊กเกียนบอกบิ๊กเกียนเชื่อว่าทนายคนดังไม่รู้แค่ตั้งใจช่วยผู้เดือดร้อนจริงๆซึ่งถูกระบุว่าแชทเนี่ยถ้าเราเข้าไปอ่านรายละเอียดมันจะมีการแคปภาพของทนายหนึ่งคนที่มีสีเขียวๆนะฮะแชทไลน์ฝั่งผู้ส่งมีการบอกรบกวนพี่ๆน้องๆนะครับทนายในกลุ่มทุกคนวันอังคารที่หนึ่งทนายดูแลผู้เสียหายห้าคนนะครับคล้ายๆว่าน่าจะมีการนัดไปรวมตัวกันที่จะไปยื่นข้อเรียกร้องกับกองปราบ
อืม อ่า ขึ้นเพจเมื่อกี้เออไม่ใช่เพจนะอะไรนะไอ้คำเมื่อกี้เนี้ยไอ้ห้าล้านเนี่ยแล้วขยับเป็นเจ็ดล้านคู่กับ
อ๋อ นี่นี่
คู่กับข้อมูลที่บิ๊กเกียนเขาลงเอามาเป็นสองจอเลยครับทีมงาน เพราะกำลังจะบอกนี่ข้อมูลจากบิ๊กเกียนคุณผู้ชมไปอ่านเพิ่มเติมในบิ๊กเกียนเขานะกำลังจะบอกว่าเรื่องนี้น่าสนใจผมเชื่อว่าสื่อทุกสื่อเราไม่ได้ทะเลาะกันนะกับทนายตั้มแต่เรามีบทบาทแตกต่างกันและผมเชื่อว่าทนายตั้มก็เข้าใจ ในเมื่อสื่อเขากำลังถามหาความชอบธรรมกับคำอธิบายจากทนายตั้มแล้ว กลุ่มไลน์ตัวนี้คุณผู้ชมครับด้วยความเคารพจริงๆคือมันมีสิทธิ์ที่สื่อที่เขาตรวจสอบสังคมเขาก็จะสงสัยเหมือนกันเนี่ยนะฮะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มพวกทนายเนี่ยด้วยความเคารพไปร่วมหัวจมท้ายไปเรียกเงินบอสพอกันหรือไม่เพราะคุณเนี่ยตั้งกลุ่มกันขึ้นมาแบบแปดคนด้วยความเคารพจริงๆวันนี้เราเช็คเรียบร้อยแล้วแปดคนมีใครบ้างซึ่งก็ต้องขอบคุณพี่เกิดผลนะฮะยอมรับว่ากลุ่มที่คุณผู้ชมเห็นคือกลุ่มทนายคนดังทั้งนั้นเลยเปิดเพจเต็มจอหน่อยกลุ่มแปดคนแต่ต้องย้ำก่อนนะเขาไม่ได้เกี่ยวการเรียกเงินนะแต่พอมันมีการตั้งข้อสังเกตว่ามีทนายคนหนึ่งเข้าไปบอกเนี่ยเราจะไปช่วยผู้เสียหายแล้วหลังจากนั้นทนายพวกนี้ก็เข้ามาเหมือนกับอยากจะช่วยคนเหมือนกันมันก็เลยมีคำถามปริศนาเอ๊ะแล้วใครนะไปเรียกเงินบอสกลุ่มนี้มีแปดคนมีใครบ้างไอ้
แปดคนไล่เรียงจากภาพที่ขึ้นอยู่หน้าจอจากซ้ายมือก็มีทนายเจมส์นิติธรแก้วโตฮะทนายรณรงค์แก้วเพชรทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายเกิดผลแก้วเกิดทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มดรมนชัยจงไกรรัตนกุลหรือว่าทนายแก้วทนายรัชพลสิริสาครและคนสุดท้ายทนายอนุสรณ์อสุรพงศ์หรือว่าทนายพัฒน์ทนายเมียหลวง
ทนายพัฒน์เมียหลวง
อืม
ไหนขึ้นแชทไลน์เมื่อกี้ที่บิ๊กเกียนเขาเอามาลง คือคุณผู้ชมครับแน่นอนแหละผมก็ถือว่าอันนี้เราต้องคุยกับบรรดาพวกทนายเพราะเราก็ต้องหาความเป็นจริงด้วยเหมือนกันว่าถ้าทางด้านทนายบอสพอคุณวิทูลเขาบอกเตรียมจะเปิดคลิปเสียงใช่ไหมแต่เขายังไม่เปิดแล้วเขาบอกว่ามันมีการไปเรียกเงินบอสพอประกอบกับบิ๊กเกรียนบอกว่าจริงๆจะเรียกห้าแล้วขยับขึ้นไปเป็นเจ็ดแล้วก็ไปเจอแชทไลน์กลุ่มทนายดังที่ตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อจะช่วยสังคมเราก็เลยถามพี่เกิดผลว่าพี่เกิดผลมันคืออะไรเหรอ
ครับ อืม
แล้วมีใครไปคุยกับบอสพอหรือเปล่าในกลุ่มของพวกพี่ทนายแอดเวนเจอร์ทั้งหลายปรากฏทนายเกิดผลแก้วเกิดบอกว่าเพจบิ๊กเกียนนำมาลงก็เรื่องจริง แล้วเข้าใจว่าแชทเนี้ยตั้มเนี่ยแหละเป็นคนเอามาลงเองทนายตั้มเพราะตั้มเคยขออนุญาตพวกเรากลุ่มทนายทั้งหลายว่ายังไงนะไอ้
อืม คือบอกว่าพอดูจากเพจแล้วเนี่ยมันจะเห็นว่าคนส่งคือใครแล้วแชทข้อความเนี่ยพอไปดูย้อนหลังเนี่ยทนายเกิดผลบอกเป็นทางทนายตั้มนั่นแหละน่าจะเป็นคนแคปออกไปแต่การแคปแบบนี้มันไม่ใช่แบบว่าเป็นแชทหลุดที่แบบจะมีการแฉกันอะไรในกลุ่มเบื้องต้นคิดว่าทนายตั้มคงแคปออกไปแล้วเอาไปส่งให้กับพี่น้องสื่อมวลชนตอนวันที่สิบห้าตุลาที่ผ่านมาที่จะไปเจอกันที่กองปราบเท่านั้นเองไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยเรื่องของการเรียกรับเงิน
เออ อืมอืม อ่า ไม่ได้เกี่ยวกับการเรียกเงินแต่ก่อนหน้านี้ก็อย่างที่บอกอาจจะมีบางกลุ่มเขาสงสัยว่าเอ๊ะมีทนายบางคนหรือไม่
อืม อืม
เหมือนกับจะมาช่วยแล้วตอนหลังเปลี่ยนจากช่วยไปเรียกหรือไม่แล้วแชทนี้ก็ดันออกมาไงว่าเอามันมีทนายอยู่แปดคนไม่ใช่เหรอ
อ่า
แล้วไหนบอกว่าจะช่วยอ่ะช่วยแล้วเรียกหรือเปล่าทนายเกิดผลยืนยันว่าคนอื่นๆไม่ได้เรียกถูกไหมฮะ
ครับ
สำหรับตัวผมไม่มีอะไรที่เป็นห่วงทนายตั้มเชื่อว่าคนอย่างตั้มเจอมรสุมเยอะผ่านมรสุมมาเยอะอยากฝากอันเดียวตั้ม ต้องระมัดระวังการใช้อารมณ์อย่าพูดอะไรแล้วทำให้สังคมเข้าใจผิดในคำพูดก็อย่าไปพูดมันทำให้สังคมเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกไม่ดีถูกไหมฮะส่วนข่าวบอสพอที่มีการโทรหาทนายตั้มในรายการคนดังนั่งเคลียร์ของดรยิ่งศักดิ์เมื่อวันที่สิบห้าตุลา พี่เกิดผลก็บอกว่าทนายตั้มก็คงยังไม่ตั้งตัวเหมือนกัน
อืม
ขนาดขนาดทนายตั้มยังไม่ทันตั้งตัว แล้วจะไปรู้ได้อย่างไร
อืม
รู้ได้อย่างไรคืออะไร
หมายถึงตัวของพี่เกิดผลเขาจะไปรู้ได้ยังไงว่ามีการเคลียร์อะไรกันหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่โทรไปเนี่ยถ้าดูจากคลิปที่ช่องแปดเปิดออกมาทนายตั้มก็รับแล้วยังเหมือนเอ๊ะพอเหรอหรือว่าอันนี้พอใช่ไหมงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันเหมือนเขาก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันเลย
อ๋อ อืม อ่าเพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้คือกลุ่มทนายแปดคนจริงๆ
อืม ครับ
แต่ไม่ได้ไปเรียกเงินพอส่วนใครไปทำอะไรยังไงเนี่ยก็ต้องไปถามแต่ละคน
อ่า ครับ
อ่ะฟังเสียงพี่เกิดผลหน่อยฮะ
ไม่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นหรอกเรื่องนี้เพราะว่า ก็เวลาเขาเจรจาเขาคุยกันเขาคุย กับบอสอ่ะก็เป็นเรื่องที่แบบถ้ามันเป็นจริงอะนะ คือมันมัน บอสก็โทรมาในรายการที่ขณะที่ตั้มอยู่กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์อ่ะ แสดงว่าไอ้ตั้มมันก็ไม่ยังไม่ทันตั้งตัวเหมือนกัน แล้วพวกผมจะไปรู้ได้ไงขนาดเจ้าตัวยังไม่รู้ตัวว่าจะมีคนโทรมาพอพูดถึงเรื่องมีกระแสว่ามีทนายในกลุ่มนั้นน่ะไปเรียกเงินเจ็ดล้านเนี่ยผมยังผมยังไม่เชื่อเลยตอนแรก ผมยังบอกใครจะทำเพื่อประโยชน์อะไรในเมื่อถ้าเป็นกลุ่มกลุ่มนี้ใช่ไหมกลุ่มนี้เขามีแต่ให้โทษ บอสพอมีแต่พาผู้เสียหายไปแจ้งความแล้วมันจะได้ประโยชน์อะไรที่เขาจะต้องไปเรียกเงินหรือว่า บอสพอต้องมาจ่ายเงินผมผมยังผมยังให้สัมภาษณ์นะว่าผมยังเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นกลุ่มที่ให้ผลประโยชน์กับบอสพอมากกว่าที่จะเป็นกลุ่มให้โทษสิ แต่ว่าถ้ามันข้อเท็จจริงแบบนั้นก็ว่ากันไปตามข้อเท็จจริงนะครับเพราะผมเพิ่งทราบตามข่าวเหมือนกันในส่วนตัวผมเองอ่ะไม่มีอะไรเป็นห่วงหรอกเพราะว่าทนายตั้มเนี่ยเจอมรสุมมาเยอะมากแล้วมันก็ผ่านไปได้แต่ ก็คือก็อยากจะฝากให้น้อง พูดจาระมัดระวัง อย่าใช้อารมณ์อย่าใช้อะไรมากแล้วก็ อะไรที่ อะไรที่มัน ทำแล้ว ทำให้สังคมหรือคนเข้าใจผิดในคำพูด ก็ไม่ก็อย่าไปพูดมัน ถ้าพูดแล้ว ทำให้สังคมรู้สึกดีค่อยพูดถ้าทำให้สังคมเข้าใจผิดเช่นกำกวมไอ้เรื่องเจ็ดล้านเจ็ดล้านห้า จะไปต่อรองทำไมในเมื่อแบบประเด็นมันไอ้ เขาก็จ้องจับผิดอยู่ใช่ไหมครับเขาจ้องจับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับก็ถือว่าเป็นทนายผู้หลักผู้ใหญ่อีกคนหนึ่งคุณผู้ชมฮะสำหรับทนายเกิดผลพูดแล้วมีน้ำหนักแล้วแกก็จะไม่ไปกระทบชิ่งหรืออะไรยังไงแต่ก็พูดอย่างตรงไปตรงมาแหละถ้าถามว่าฉ้อโกงเลยไหมเจ็ดสิบเอ็ดล้านแกไม่ฟันธงแต่ก็ให้ไปย้อนดูว่าทำไมป้าอ้อย ถ้าให้โดยเสน่หาแล้วต้องไปแจ้งความอ่าคุณผู้ชมครับล่าสุด อีกอันหนึ่งฮะ ทนายเดชาไม่รู้ลงถึงใครอีกเหมือนกันในเพจทนายคลายทุกข์เขียนเป็นกรของท่านพุทธทาสเนี่ยนะครับ ยิ่งทำเด่นยิ่งถูกคนเขาคอมเมนต์ไหนลองขึ้นภาพให้ดูหน่อยและคอยสมน้ำหน้าเมื่อความเด่นพังทลายลงระวังไว้เถิดคนชอบเด่น นี่โพสต์ไม่ได้แซะนะฮะ นี่เขาดีกันแล้วไม่ใช่หรือล่าสุดเราก็ถามอีกระหว่างกำลังไปเที่ยวจีน ทนายเดชาโพสต์ถึงใครเหรอระวังนะเดี๋ยวถ้าพังเมื่อไหร่เนี่ยคนเด่นจะโดนเนี่ยนะฮะทนายเดชาบอกอย่างนี้เอาจริงเลยเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นไอ้เรื่องแชทที่บิ๊กเกียนเขาเอามาลงเนี่ยกลุ่มทนายใช่ไหม
อืมใช่ฮะ
ผมเนี่ยบอกเลยไม่เกี่ยวผมไม่เคยไปเรียกรับเงินใครทนายเดชาบอกตัวผมเนี่ยเอาจริงขอยืนยันไม่เคยไปร่วมมือกับใครเรียกรับเงินจากบอสพอ ถ้าใครไปเรียกรับเงินต้องโดนดำเนินคดีผมคิดว่าทนายทุกคนเป็นคนมีชื่อเสียงมีเกียรติยศศักดิ์ศรี แล้วก็ไม่เคยมีประวัติรับเงินถ้ามีการระบุชื่อใครกล้าระบุชื่อว่าผมไปตบทรัพย์ผมฟ้องแน่ถ้าผมกลับไปเพราะฉะนั้นในกลุ่มแปดคนไม่มีทางเดชาจะไปเรียกเงินจากบอสพอส่วนคนอื่นผมไม่รู้ฟังเสียงทนายเดชาเนี่ยฮะ
เออไม่มีอะผมไม่เคยไปเรียกรับเงินอะไรใครนะถ้าใครไปเรียกรับเงินเขาก็ต้องถูกดำเนินคดีไปนะครับไม่มีฮะ
ครับ
และอย่างทนายทุกคนเนี่ยคนที่มีชื่อเสียงเนี่ยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะ
ครับ
อย่างของผมผมก็มีฐานะทางการเงินก็ไม่มีหนี้มีสินไม่เคยมีประวัติรับเงินรับบริจาคเปิดมูลนิธิก็ไม่มี
ครับ
แล้วเวลาไลฟ์สดก็ประกาศไม่รับเงินไม่รับอะไรทุกอย่างผมไม่รับมันรับแต่วายเพราะนั้นเราจะมากล่าวหากันวางแผนไปตบทรัพย์ถ้าระบุชื่อผมเดี๋ยววันจะเดี๋ยวผมกลับไปก็เดี๋ยวผมไม่ดำเนินคดีเลยนะครับเพราะว่าจะเล่นวิธีการสกปรกอะไรนี่ผมคงไม่ได้หรอกจะไปเหมารวมอะไรเงี้ยไม่ได้ครับไม่มีครับ
ครับ อืมยืนยันว่าอย่างอย่างทนายเดชาเองก็เราไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องนี้เลย
นะ ไม่มีไม่มีไม่มีใครแล้วแล้วก็ไม่จำเป็น
นี่เพราะฉะนั้น พี่รับแต่ไวน์เพราะอะไรเดชาแกชอบกินไวน์คุณผู้ชมฮะปรากฏว่ามีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องกรณีบอสพอนี่ไม่จบลุงอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมออกหนังสือออกมาฮะคือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณอัจฉริยะกำลังบอกว่าไอ้เรื่องที่มีข่าวว่าผมไปตีเนียนใช่ไหมแล้วเข้าไปเยี่ยมบอสอะไรนะบอสแลบ
อืมใช่ บอสแลบใช่ฮะ
คืออย่างนี้ฮะคุณอัจฉริยะเนี่ยเอาหนังสือคุณอัจฉริยะมีใช่ไหมเอาหนังสือคุณอัจฉริยะขึ้นมาหน่อยคุณอัจฉริยะบอกว่าตามที่สื่อมวลชนเกือบทุกฉบับไปก๊อปปี้ข่าวว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพเล็งฆ่าโทษนายอัจฉริยะปมละเมิดพื้นที่เรือนจำโดยใช้ข้อความอันเป็นเท็จนี่ฮะคุณอัจฉริยะบอกว่าการเข้าไปในห้องสอบสวนของข้าพเจ้าได้ทำหนังสือถูกต้องและได้รับอนุญาตจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพหาใช่เป็นการตีเนียนตามที่สื่อมวลชนลงข่าวแต่ประการใดการลงข่าวเท็จหรือเฟคนิวทำให้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้รับความเสียหายถูกดูหมิ่นเกียรติชังเอาง่ายๆถ้าไม่แก้ไขข่าวคุณอัจฉริยะจะฟ้องฮะ ขณะเดียวกันก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นทนายบอสพอก็ออกมาป้องสื่อเหมือนกันฮะ ทนายวิทูลเก่งงานอ้าวนี่ฮะลองดูข้อความทนายวิทูลหน่อยทนายวิทูลก็บอกตามที่นายอัจฉริยะกล่าวอ้างการนำเสนอของสื่อมวลชนทำให้คุณอัจฉริยะในทำนองตีเนียนเข้าไปในห้องพนักงานสอบสวนที่เรือนจำพิเศษซึ่งเป็นการนำเสนอข่าวทำให้นายอัจฉริยะเสียหายแล้วจะฟ้องสื่อมวลชนทุกสำนักหากยังไม่แก้ข่าวในฐานะทนายความบริษัทดีไอคอนกรุ๊ปจำกัดและของนายวรัตพลวรรัตน์วรกุลหรือบอสพอกับพวกขอปกป้องการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนทุกสำนักเพราะการนำเสนอข่าวสารสื่อมวลชนในกรณีนายอัจฉริยะใช้อำนาจหรือสิทธิพิเศษอะไรเข้าไปพบทางด้านโค้ดแลบเหมือนตั้งคำถามกลับ
อืม
พูดง่ายๆก็คือสื่อนำเสนอในทุกมุม
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็ไปสัมภาษณ์ทั้งเรือนจำด้วยโดยมีการไปสัมภาษณ์รักษาการผู้บัญชาการเรือนจำถูกไหมฮะ
ใช่ฮะ
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยสื่อที่ไปนำเสนอก็สัมภาษณ์คุณวิทูลด้วยเพราะคุณวิทูลก็ไปเจอเรื่องลุงอัจฉริยะเข้าไปเยี่ยม
อืม อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้สองฝั่งให้ดูเพจนะฮะ กลายเป็นว่าทั้งสองฝั่งออกมากันคนละมุมลุงอัดเนี่ยประกาศสื่อที่ไปพาดพิงว่าผมตีเนียนผมจะฟ้องส่วนทนายของบอสพอบอกผมจะปกป้องในส่วนของสื่อเพราะฉะนั้นสองมุมนะครับคุณผู้ชมฮะเอาเอาประมาณนี้ก่อน